สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ พี่เสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังมาแล้ว โพสต์เดียวรู้เรื่องถึงทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หลังถูกกกต.จ่อเชือด สั้นๆ เข้าใจง่ายอยู่ข้างใคร จากกรณีที่ประชุมกกต. มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า สมาชิกสภาพ สสของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ประกอบด้วยมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่ จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อ บริษัทไอทีวี จำกัด มหาชน จำนวน 42,000 หุ้น รวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย หลังใช้เวลากว่า 3 วัน ประชุมพิจารณารับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง จากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต. แล้วเห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่ามีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริง โดยนายอิทธิพร บุญประคอง ประธานกกต. ได้ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทันที ล่าสุดเสกสรร สุขพิมาย หรือเสกโลโซ นักร้องร็อกเกอร์ชื่อดัง ได้ออกมาส่งกำลังใจให้ทิมพิธา เป็นข้อความสั้นๆ ว่า ร่วมส่งแรงใจให้คุณพิธาสู้ๆ ครับ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น พิมพ์รูปหัวใจสีส้มกับรูปส้มกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ